สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 4 มกราคม 2565 ครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ มาอยู่ที่อ่างเลิงซิว เทศบาลเมืองบัวขาว แต่ว่าผมมามื้อนี้สิเป็นตอนยามกลางคืนนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ มาอยู่ที่อ่างเลิงซิวนะครับ ซึ่งตอนยามกลางเว็นนี่ผมได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยมาถ่ายยามกลางคืนนะครับ ของเมืองบัวขาว หรืออำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สวยงามส่ำใดนะครับ ทางเทศบาลเพิ่นได้จัดรูปแบบจั่งใดนะครับ บริเวณอ่างเลิงซิวนะครับ ของอำเภอกุฉินารายณ์นี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เอาเป็นจั่งใดก็ติดตามเบิ่งครับ ในยามค่ำคืนนะครับ ที่อ่างเลิงซิว อำเภอกุฉินารายณ์ หรืออำเภอบัวขาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับ นี่คือถนนหมายเลข 12 นะครับ สายเก่าที่มาจากอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่มาอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ นั่นคือไฟแดงนะครับ ไฟแดงแยกไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์นะครับ แยกซ้ายนะครับ หรือไปอำเภอนามนนะครับ นี่ครับ เป็นถนนที่ผ่ากลางเมืองกุฉินารายณ์ไปเลยครับ นี่ครับ พู้นแหละครับ ขึ้นไปใส่ถนนหมายเลข 12 สายใหม่สี่เลนนะครับ ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งยามกลางคืนนะครับ เป็นบริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ ของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ นี่ครับ ฮักณอ่างเลิงซิวนะครับ ทางเทศบาลเพิ่นได้จัดให้พี่น้องสวยๆนะครับ ประดับด้วยไฟตามพุ่มดอกไม้นะครับ อันนี้คือหอนาฬิกายามกลางคืนนะครับเด้อนี่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ เดี๋ยวเวลาเท่าใดนะครับ ผมสิซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เวลาตรงนะครับ นี่ประมาณทุ่ม 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ตอนผมถ่ายทำอยู่นี่นะครับ อันนี้คือเป็นหอนาฬิกานะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ทางเข้าอำเภอบัวขาวนี่นะครับ หรืออำเภอกุฉินารายณ์นะครับ บอกเวลาตรงนะครับนี่ บอกเวลาแน่นอนครับนี่ 19 นาฬิกา ประมาณ 10 นาทีนะครับ ผมได้มาอยู่นี่แหละครับเอาทายพี่น้องเบิง นะครับนี่ สวยงามในยามค่ำคืน นะครับ ตอนกลางเว้นนะครับ ผมก็ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาตอนกลางคืนนะครับก็เห็นว่าสวยงาม นะครับก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับก็ตามพุ่มไม้เพิ่นก็ประดับ ไฟนะครับให้พี่น้องเลยถ่ายรูปสวยๆนะครับ นี่คือเมืองกุฉินารายณ์นะครับ หรือ ท้องถิ่นสิเรียกว่าอำเภอบัวขาวนะครับ อำเภอกุฉินารายณ์กับอำเภอบัวขาวนี่อันเดียวกันนะครับเด้อ นะครับนี่หอนาฬิกานะครับ สวยงามเลยครับนี่ ตั้งโดดเด่นเป็นสง่านะครับ ในยามกลางคืนทางเทศบาลเพิ่นกา นะครับประดับประดาด้วยไฟให้พี่น้องได้มองเห็นเด่นชัด นะครับ พี่น้องที่เดินทางเข้ามายังอำเภอกุฉินารายณ์นะครับก็จะเห็นหอนาฬิกานะครับ โดดเด่นเป็นสง่า นะครับ เอาเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างเบิ่งตอนกลางคืนนะครับ นี่อ่างเลิงซิวบริเวณหอนาฬิกาสวยงามนะครับ ถนนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นลาดซีเมนต์เหมือนล่ะครับนี่ นะครับ สะดวกสบายเลยครับ อันนี้คือธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินยามกลางคืนครับนี่ นะครับ ธนาคารออมสิน ตั้งอยู่ริมถนนนี่แหละครับ ถนนหมายเลข 12นะครับ ธนาคารออมสินสาขากุฉินารายณ์ นะครับ นี่คือถนนซีเลนนะครับยามกลางคืน นะครับ ผมเคยถ่ายยามเว็นให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้มายามกลางคืน นะครับ เอานี่เบิ่งนาฬิกาด้านนี้นะครับเด้อ นี่ครับหอนาฬิกายามกลางคืนครับ นะครับ บอกเวลาแน่นอนนะครับเด้อนะ ครับ เดินตรงครับเดินตรง เอาเดินตรงๆโค้งๆยักน้อยนะครับ แต่ว่าบอกเวลาแน่นอนนะครับเด้อนี่ นะครับ บอกเวลาแน่นอนครับ ตรงเพ่งนะครับนาฬิกา นะครับ พี่น้องมาเที่ยวอ่างเลิงซิวก็อยากเบิ่งเวลาก็แหงนขึ้นเลยครับนี่หอนาฬิกา บอกเวลา ตรงแน่นอนนะครับ ไม่โกหก <laughs> เอานี่ครับ เดี๋ยวผมย่างเข้าไปเบิ่งอะตอนเวลาเพิ่นให้ขึ้น เข้าชมนะครับ ว่าเวลาเท่าใด เอานี่เวลาปิดเปิดเพิ่นนะครับเด้อกันพี่น้องอยากมาขึ้นหอนาฬิกาชมเบิ่งนี่ครับนี่ นะครับ เวลาเปิดปิด 12.00 ถึง 13.00 น นะครับ เวลาแรกเวลาที่ 2 คือ 17.00 น ถึง 19.00 น ครับ เดี๋ยวนี้โควิด-19 เพิ่นก็ปิดอยู่ครับ เอา เอาพาพี่น้องเดินเบิ่ง หอนาฬิกา จักหน่อยครับ เอา เมืองกุฉินารายณ์หรือบัวขาวบ้านเฮานะครับ ผมก็เป็นสื่อกลางนะครับ ที่ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ นี่ครับ หอนาฬิกา นะครับ ยามค่ำคืน นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ หอนาฬิกายามกลางคืนครับนี่ สวยๆสวยๆ ตั้งโดดเด่นเป็นสง่าสวยงามมากนะครับ ทางเทศบาลเพิ่นจัดได้ดีครับ อันนี้เป็นต้นปาล์มที่เพิ่นปลูกใหม่ๆนะครับยามกลางคืนเพิ่นก็เฮ็ดไฟประดับครับ ประดับในต้นปาล์ม นี่ครับหดน้ำใหม่ๆนะครับนี่เป็นหดน้ำใหม่ๆนี่ครับ ประดับประดาโดยไฟสวยงามนะครับ พี่น้องมาพักผ่อนยามกลางคืนยังได้ครับนี่ถือว่า ปลอดภัยนะครับ เพิ่นจัดไว้ให้สวยงามครับ ประดับประดา ด้วยไฟแสงสีนะครับนี่ ตามต้นปาล์มตามต้นดอกไม้นะครับ นาฬิกาสิมีอยู่สี่ด้านนะครับ นาฬิกา นะครับ จะมีอยู่สี่ด้าน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรูปดอกบัวนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ นะครับอำเภอบัวขาวนี่ครับ เป็นรูปดอกบัว นะครับ นาฬิกาเพิ่นสิมีอยู่สี่ด้านนะครับเด้อ นะครับ พี่น้องมองด้านไหนก็ได้ครับสี่ด้าน เวลาบอกตรงกันครับนี่ครับ อันนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับนี่ นะครับ ด้านตะวันออกจะมีอยู่สี่ด้านนะครับ นาฬิกา จะมีอยู่สี่เครื่องครับให้พี่น้องเบิ่งได้รอบด้านเลย360 องศา เดี๋ยวนี้ก็ทุ่ม15 นาทีครับ ตรงเพ่งครับ บ่มีตัว แน่นอนมาตรฐานครับ นี่ครับเอา หอนาฬิกา นะครับบาดนี้ที่พาพี่น้องย่างไปเบิ่งบริเวณที่เพิ่นประดับ อ่างเลิงซิวนะครับ นี่ครับ ประดับด้วยไฟแสงสีนะครับ รอบๆอ่างเลิงซิว นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ ผมถ่ายยามเว็นสิมองเห็นชัดเจน นะครับ แต่ว่ามาถ่ายยามมื้อคืนก็เหลียวบ่เห็นแล้วครับ มืด นะครับสิเห็นแต่สปอตไลท์อยู่เกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับนั่นนะครับ เป็นสปอตไลท์นะครับเนี่ย สปอตไลท์อยู่เกาะกลางอ่างเลิงซิวครับเนี่ย นี่ครับ อ่างเลิงซิวนะครับ ยามค่ำคืน เอา นั่นเป็น เอา นี่ครับ จับภาพให้พี่น้องเบิ่งยามกลางคืนครับอ่างเลิงซิว นะครับเปรียบเทียบเบิ่งว่ายามเว้นผมเคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ มื้อนี้ผมมายามกลางคืนนะครับประมาณจัก19 นาฬิกา เดี๋ยวนี้ก็19 นาฬิกา 15 นาที 16 นาทีแล้วครับ เอานี่ครับ ถนนดีๆครับนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นฟุตบาทหมดกับทางเทศบาลเพิ่น ได้ปรับปรุงแต่ก่อนสิเป็นพื้นดินครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นซีเมนต์หมด นะครับพี่น้องมาอำเภอบัวขาวจะเห็นความเปลี่ยนแปลง นะครับ ด้านนี้ก็สิเป็น ตลาดนะครับนี่เด้อตลาดเทศบาล นะครับตลาดสดของเทศบาลนะครับเข้าไปในตึกนี่นะครับประมาณจัก50 เมตร นะครับเข้าไปข้างๆตึกนี่ นะครับเป็นตลาด6 ทุ่มเหมือนกับมาแล้วครับ นะครับ6 ทุ่มก็สิมามีของมาว่างแล้ว นะครับเป็นพวกผักผลไม้นะครับสิมาแต่เด็ก นะครับ เอานี่แหละครับนี่เข้าไปซอยนี่นะครับตลาดเช้าครับนี่ นี่ครับเข้าไปซอยนี่ละ พูนครับรถจอดประมาณ50 เมตร6 ทุ่มก็มีมาแล้วครับแม่ค้านะครับแม่ค้าขายผักขายผลไม้ก็มาแล้ว นะครับเป็นตลาดสด ตอนเช้าครับ รถแล่นอยู่นี่คือถนนหมายเลข12นะครับที่พา ตัวอำเภอกุฉินารายณ์ไปเลยครับนี่ รถ10 ล้อแก่อ้อยครับเดี๋ยวนี้ อ้อยกำลังออกกำลังหีบอ้อยครับเดี๋ยวนี้ เดือนมกราคม นี่ครับรถอ้อยหลายครับ เพราะว่ามีโรงงานอ้อยครับอำเภอกุฉินารายณ์นี่มีโรงงานอ้อย โรงน้ำตาลมิตรผลครับอยู่ทางไปอำเภอโพนทอง นะครับ นี่ผมมาถึงหมองนี่ครับหมองอ่างเลิงซิว นะครับอ่างเลิงซิว นะครับ อ่างเลิงซิวเทศบาลเมืองบัวขาว เมืองบัวขาวก็คือเมืองกุฉินารายณ์นั่นเองนะครับ อันเดียวกันนะครับเด้อ นะครับบางคนก็ถามว่าอำเภอบัวขาวอยู่ไส อำเภอกุฉินารายณ์อยู่ไสเห็นว่า อำเภอกุฉินารายณ์คือบ่เห็นคือเห็นแต่อำเภอบัวขาว อันเดียวกันนะครับ อำเภอบัวขาวกับอำเภอกุฉินารายณ์อันเดียวกันนะครับเด้อ นะครับ นี่ครับ ประดับด้วยไฟแสงสีนะครับ มีรูปไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไดโนเสาร์นะครับ เป็นไดโนเสาร์จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ค้นพบอยู่ที่ภูกุ้มเขานะครับอำเภอสาขันธ์นะครับสิมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อยู่หันนะครับ พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ เป็นหลุมขุดค้นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่เลย เพราะนั้นไดโนเสาร์ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับเอาเกาะกลางอ่างเลิงซิวยามกลางคืนมืดเลยครับนี่นะครับมืดเอาผมซูมไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ นะครับพวกคือหอนาฬิกานะครับผมหอนาฬิกานี่ครับหอนาฬิกาที่ผมย่างมาเมื่อกี้นี่เอาด้านนี้ก็สิเป็นอ่างเลิงซิวแล้วครับบานนี้เอาซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับผมยืนอยู่ตรงกลางอ่างเลิงซิวเลยครับนี่เอานี่ยามค่ำคืนนะครับ ประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ เห็นแสงไฟจากโรงแรมนะครับ โรงแรมชั้นฤดี โรงแรมวานิดาอันนั้นเป็นเกาะกลางนะครับนี่เกาะกลางอ่างเลิงซิวติดสปอตไลท์นะครับให้พี่น้องออกกำลังกายเล่นกีฬาได้อยู่ครับในหันนะครับเอาด้านนั่นก็จะเป็นสิมพระนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อองค์ดำนะครับ ประจำอยู่อำเภอกุฉินารายณ์เอานี่ครับค่ำคืนนะครับ ยามค่ำคืนอ๋อนี่บานนี้สิพาพี่น้องย่างไปทางพูนครับทางถนนเศรษฐกิจของอำเภอกุฉินารายณ์มองนี่ยังเว้นผมก็มาถ่ายพี่น้องเบิ้งเราเด้อครับเด้อแต่ว่านี่ยังมันขึ้นบาดนี่นะครับ ผมมาถ่ายพี่น้องเบิ้งอีกนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ว่ายังกลางคืนกับยามกลางเว้นเป็นจังไดนะครับ เมืองกุฉินารายณ์เฮานะครับ หรือเมืองบ่อขาวของเฮานะครับยามกลางคืนก็จะเลื่อนคือเก่าครับยามกลางคืนนะครับนี่ไฟแสงสีประดับประดาน้ำต้นปาล์มนี่ครับนี่ต้นปาล์มนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าตลาดนะครับนี่เด้ออันนี้เป็นทางเข้าตลาดเช้าอีกด้านหนึ่งครับนี่นะครับทางเข้าตลาดด้านหนึ่งนี่ครับเข้าไปนี่เข้าตลาดครับตลาดสดเทศบาลนะครับ เป็นตลาดเช้าครับตลาดเช้า เอาผมย่างอยู่ฟุตบาทครับนี่บ่ได้ย่างอยู่ถนนนะครับเด้อพุ่นถนนครับพุ่น ถนนสีดำๆนะครับ อันนี้เป็นฟุตบาทนะครับ เพิ่นปูซีเมนต์สำหรับให้พี่น้องได้ ย่างแบบสำบายนะครับ แบบ สำบายเลยนี่ครับ เอาที่พี่น้องเห็นแสงไฟหลายๆนั่น นะครับเป็น ดอนเจ้าปู่บัวขาวนะครับ เป็นหอเจ้าปู่บัวขาวครับในหันเป็นบริเวณหอเจ้าปู่ นะครับ ด้านนอก ติดถนนเพิ่นก็สิมา เป็นตลาด เรียกว่าตลาดซีภาคนะครับเพิ่นสิมา ขายอยู่ นะครับเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มี นะครับ เอาด้านนี้ก็สวยงามครับเพิ่นประดับไฟ นี่ครับ นะครับ ครับนี่คืออำเภอกุฉินารายณ์ นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในยามค่ำคืน นะครับ เพิ่นกสิประดับแสงสีนะครับใน น้ำต้นไม้ก้อนหิน นะครับประดับแสงสีนี่ครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนไม้ดัดนะครับเป็นถนนต้นคอยดัดนะครับเข้าไปนี้ นะครับเพิ่นกับประดับสวยงามนะครับประดับ ไฟประดับอย่างไรสวยงามมาก นะครับ เอาเทศบาลเมืองบัวขาวนี่ จัดได้ดี ดีครับจัดได้ดีมากเลยกลางคืนนี่มีแต่ความสดชื่นครับเห็นแสงสีแล้วนี่ มีแต่ความสดชื่น นะครับ ทางเทศบาลเมืองบัวขาวนี่จัดได้ดีครับ นะครับ ด้านนี้ก็สิเป็นตลาดโต้รุ่งครับนี่ นะครับเลาะถนนไปนี่ครับ เป็นตลาดโต้รุ่งนะครับนี่ เป็นตลาดโต้รุ่งนะครับ พี่น้องอยากกินมีหมดครับ นะครับ ข้าว ก๋วยเตี๋ยว โจ๊ก มีหมดครับ อยู่แถวนี่นะครับ เป็นตลาดโต้รุ่งเด้อครับเด้อนี่ มีหมดครับ น้ำในอีหยังต่างๆนี่เพิ่นขายพี่น้องมาทานได้ครับ เป็นตลาดโต้รุ่งนะครับ ด้านนั่นสิเป็นตลาดสี่ภาคนะครับ เพิ่นสิมาลงเป็นช่วงๆนี่ครับ ด้านนี้เป็นตลาดนะครับ เอิ้นว่าตลาดสี่ภาคนะครับ สิมีหมดนะครับ อาหารทุกภาคนะครับ อาหารเครื่องใช้เครื่องหยังสิมีหมดครับอยู่นี่นะครับเพิ่นเลยเอิ้นว่าตลาดสี่ภาคนะครับสิมีมาเป็นช่วงๆครับมาลงนะครับ นะครับอยู่หน้าสวนเจ้าปู่บัวขาวนี่แหละครับ เอานี่ครับนะครับเป็นสินค้าสี่ภาคนะครับพี่น้องก็สามารถที่มาย่างชมย่างเลือกซื้อนะครับช้อปปิ้งได้นะครับนี่เด้อนี่ครับเมืองบัวขาวนะครับอ๋อนี่ครับทายพี่น้องเบิ้งนะครับ เมืองกุฉินารายณ์ยามค่ำคืนครับผมนครตะล่อนทั่วนะครับ มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ เอาเลยครับ ตลาดสี่ภาคนะครับ อันนี้คือศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวนะครับ ด้านในนะครับ เป็นศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวนะครับนี่นะครับยามเทศบาลเมืองจัดงานนะครับเช่นงานงิ้วประจำปีนะครับ เพิ่นก็สิจัดอยู่นี่แหละครับ อยู่ในบริเวณศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวนี่แหละครับนี่นะครับ ซึ่งเป็นสนามใหญ่เลยครับ ด้านในสามารถที่จัดงานได้นะครับ ตั้งเวทีหมอลำใหญ่ๆได้ครับนะครับ ถ้าบ่มีโควิดนี่นะครับ ทางเทศบาลเพิ่นสิจัดทุกปีนะครับ งานงิ้วบัวขาวนะครับก็สิมีหมอลำมาให้พี่น้องเบิ่งม่วนๆครับคณะใหญ่ๆนะครับ อยู่ในบริเวณนี้แหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นช่วงโควิด-19ก็งดมาหลายปีแล้วครับ เอานี่ครับ เบิ่งความศรีวิไลนะครับ ความเจริญนะครับ ของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ หรืออำเภอบัวขาว บ้านของเฮานะครับ มีความเจริญส่ำไหนนะครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ เอาเป็นผู้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตึกรามบ้านช่อง นั่นเป็นขายผลไม้นะครับ นะ อยู่หน้าตึกดอกแก้วนะครับ นี่เป็นขายผลไม้ ขายประเภทส้ม ผลไม้มีหมดครับ พี่น้องอยากได้มาซื้อเลยครับ ถูกๆ นะครับ เอานี่ครับ นะครับ ถนนหมายเลข 12 รถก็แล่นหลายครับ เอานี่ครับ ผมอยู่บริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ มื้อนี้มายามกลางคืนครับ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งยามกลางคืน ยามค่ำคืนนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ นครตะลอนทัวร์นะครับ หาถ่ายแนวบ้านเฮานี่แหละครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ที่ผมลงนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ นครตะลอนทัวร์ครับ สวัสดีครับ